Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เริ่มไหมพี่ตูน อ่ะการตองค่ะวันนี้แก้บนถวายเรียบร้อยแล้วทะลุกี่ล้านแล้ว
จริง ๆ ตั้งเป้าว่าวันนี้จะให้ครบ ห้าสิบ ล้าน แต่ว่าเกิน limit มาประมาณ ห้าสิบสอง ล้าน ก็ถือว่าขอบคุณถือว่าเกินความคาดหมายใช่
อันนี้คือตั้งใจมารำเลย
เอาจริง ๆ นะ ก้านตองตั้งใจ ร้อย ล้าน แต่ว่าทาง ทางทีมแกรมมี่บอกว่า แกรมมี่โกลด์บอกว่าไม่ได้ต้อง ห้าสิบ เราต้องรำเลย ก็เลยบอกว่า ก็เลยต้องมารำตอน ห้าสิบ ห้าสิบ ล้านวิวค่ะ ใช่
แล้วร้อยล้านมันจะมีอีกไหมพี่ก้านตอง
อุ๊ย ยังจะเอาอีกเหรอคะ <laughs> จริง
จะรำอีกรอบไหม
ๆ รำกักไว้ก่อน กักไว้ก่อน
อ่า
เพราะว่ารำเผื่อที่จะให้ท่านจะให้ได้ทะลุ ร้อย ล้าน ใช่ เพราะว่ามันก็ถือว่ายากพอสมควรสำหรับเพลงที่แบบมันต่อเนื่อง สาม เพลง อะไรอย่างเงี้ย ก้านตองรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่สบายใจของทางค่ายด้วย แล้วก็ทางแบบผู้อยู่เบื้องหลังด้วย อยากให้เรารำ ก้านตองก็เลยตั้งใจว่า เออ งั้น งั้นซ้อมรำเลยแล้วกัน ก็ได้ ได้แบบทีมจาก เอ่อ เอ่อ ศิษย์จาก เอ่อ ศิลปากรค่ะ คุณครู แล้วก็พี่ๆนางรำที่น่ารักมาก
เป็นการรำครั้งแรกเลยไหมคะ
ครั้งแรกที่ใส่ชุดเต็ม บอกตรงเลยค่ะ
อ๋อ
แน่นจนหายใจไม่ออกเลย ไม่รู้จะเจ็บตรงไหนก่อนดี เอาแบบเจ็บหัวหรือว่าเจ็บตัวก่อนดี
เออ เออ
เป็นครั้งแรกจริง ๆ ค่ะ แล้วก็แบบว่า
แล้วซ้อมซ้อมนานไหม
ซ้อมนานไหม ประมาณไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเนาะ สาม สอง สองสามวันประมาณเนี้ย แต่ว่าด้วยความที่แบบเรามีงานทุกวัน เราก็จะเอาไปเอาท่ากับคุณครูก่อน แล้วก็กลับมาแล้วก็มาปรับนิดๆหน่อยๆให้มันดูแบบว่าไม่จำท่าเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช
เมื่อ่ กี้กังวลว่าแบบรำสามเพลงเลยนะ
ชำเลืองเลยค่ะ <chuckles> ไม่รู้จะรำถูกหรือเปล่า เอาจริงๆแบบว่านอนไม่หลับเลย เพราะว่ากลัวแบบว่ากลัวรำไม่ถูกกับ กับพี่ๆนางรำเขาอะไรอย่างเงี้ย ใช่
อ่าเมื่อกี้ก็เป๊ะอยู่
ใช่ไหม หรือว่ามันจะมีพลาดนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าเราไม่แบบ เราไม่ถนัด แต่ว่าเราก็ชอบ แต่ว่าเราอาจจะแบบว่า อาจจะเป็นแบบว่าท่าจำก็ต้องใช้เวลานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ซิงเกิลต่อไปต้องรำแล้วไหม
อุ๊ย ยังจะให้หนูรำอีกเหรอคะ <chuckles> ถ้ารำนี้คือน่าจะเป็นแบบว่า เอา เอากี่ล้าน ให้มันได้ ห้าสิบ ก็ถือว่าเริ่มรำแล้วใช่ไหม
เออใช่
เราจะต้องเจอกันทุกอาทิตย์เลยใช่ไหมคะเนี่ย
เป็นไงกับปีทองของก้านตอง
ค่ะ จริง ๆต้องขอบคุณค่ะ
รีวิว
ขอบคุณแฟนๆที่แบบว่าชื่นชอบเพลงทั้ง สาม เพลงต่อกันเลย ถือว่าเป็น เป็นบุญจริง ๆ ที่ได้แบบว่า เอ่อ ทำเพลงแรกเนาะ สองร้อย กว่าล้าน แล้วก็มาเพลงที่สอง สองร้อย อีก แล้วมาเพลงนี้คือขึ้นว่า ห้าสิบ ก็ถือว่าขอบคุณสาธุยกหัวแล้วค่ะ ต้องขอบคุณจริงๆ ขอบคุณแฟนๆ แล้วก็ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังด้วยจริง ๆ วันนี้อาจารย์นักแต่งหลายๆคนก็มาด้วย ใช่ค่ะ
เราภูมิใจแค่ไหนพี่ก้านตอง
จริงๆความภูมิใจมันมีมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันอย่างที่บอกว่าเราเคยบอกตลอดว่ามันเกินฝันแล้วเพราะเราไม่ได้ตั้งใจว่าเพลงเราจะดังขนาดนี้แล้วก็แบบไม่คิดว่าคนจะฟังเราขนาดนี้แค่แบบแค่เขาแบบว่าเอาจริงนะหนูว่าสามสิบล้านก็ถือว่าขอบคุณแล้วถือว่าเป็นเพลงดังสุดในชีวิตแล้วแต่พอมาสองร้อยยังไม่เคยได้เลยแล้วต่อกันสามเพลงยิ่งไม่เคยได้เลยมันมันไม่มีในหัวเลยค่ะใช่
แล้วหลังจากนี้จะกดดันไหมคะเพลงต่อไปมันจะต้องแบบ
ใช่ เพลงต่อไปมันต้องแบบปังแบบเดิมไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอาจริงๆอะก้านตองอะไม่กดดันเพราะว่าก้านตองมองว่าจริงๆตอนเนี้ยมันมันเกินคาดแล้วกับเพลงนี้เพราะว่ามันสามเพลงแล้วแต่เพลงต่อไปถ้าจะให้ก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ <chuckles>
อย่างตอนที่มันถึงสองร้อยล้านวิวอะตอนนั้นน่ะเป็นยังไงบ้างแบบความรู้สึกมันแบบโอขนาดไหน
ความรู้สึก
โอ้ยคือคนคือฟังหลายแท้
เออ
ป๊าดเดี๋ยวว่าเดี๋ยวแบบ
เขามาจะใส่บอก
แมนคนคนคือสิฟังมักเพลงข่อยหลายแท้จังซี้นะคะก็เป็นความรู้สึกแบบแวบแรกแต่พอแบบว่าอุ๊ยเพลงเธอดังมากเลยนะเปิดไปไหนคนก็ฟังเราก็ยิ่งภูมิใจค่ะแล้วก็แบบว่ามันมันเหมือนเป็นแบบอะไรที่แบบมันรอมานานแล้วอะมันรอจนแบบว่ามันมาสำเร็จตอนช่วงบั้นปลายอะค่ะ
เออ
อาบั้นปลายเลยเหรอ?
ก็เลยรู้สึก บั้นปลาย
<chuckles>
แหมแก่กว่านี้ใครจะจ้างหนูล่ะหนูไปเต้นไม่ไหวแล้วนะแล้วแบบว่ากะว่าตอนแรกอะคือแบบเอ๊ะทำงานไปเรื่อยๆแบบว่าที่เราชอบแต่ไม่คิดว่าเพลงจะดังกลายว่าเราเราก็แบบว่ามาปังแล้วก็มีมีเงินแบบตั้งตัวตอนแก่เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ยังไม่ได้รวยค่ะต้องรองานอยู่ค่ะ <laughs> บอกไว้ก่อนค่ะ
อ๋อบอกไว้ก่อนเลยว่ายังไม่รวย
ยังรับได้อีก
<chuckles> อุ๊ยรับได้ตลอดทั้งปีหกเก้าแปดศูนย์เลยก็ได้ค่ะพี่ค่ะ <laughs>
ตอนนี้คิวงานไปถึงไหนแล้วเหรอคะ
ตอนนี้ปีคิวงานก็น่าจะเป็นเกือบเอ่อท้ายๆสิ้นปีเอ่อสิ้นปีหกปีหกแปดเหรอคะหกเก้าหกเก้าใช่
ปีนี้หก
ค่ะ โอ้
ก็มาเรื่อยๆเลยค่ะจริงๆเจ้าภาพโทรแจ้งตลอด
ไหว ไหวใช่ไหม?
เอ่อ
สุขภาพร่างกาย <chuckles>
จริงๆไหวค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าเอ่อเรารับได้ตลอดแต่เราก็จะมีวันเบรกบ้างประมาณสักสองวันสามวันต่อเดือนอะไร
ตอนไปคอนเสิร์ตที่มันเพลง request เพลงไหนมากที่สุดที่กันต่อ
จริงๆเขาร้องสามเพลงนี้เลยตอนแรกอะจือบ่พอมาเป็นกุหลาบแล้วพอกุหลาบเสร็จปุ๊บบอกมาแก้บนก้านตองก็บอกอย่าแก้ร่างนะ
เออ อา
<chuckles>
<laughs> เรียกว่าเป็น Medley เลยนะ
เมดเล่เลยบอกว่าแก้บนนะห้ามแก้ร่างถ้าใครแก้ร่างตีนะบอกเงี้ยเออน่ารักมาก
แฟนๆเขาก็เอาเพลงเราไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะ
อุ้ยพี่หนูเห็นจากในคลิปนะใน TikTok อ่ะเขาไปรำบนบ้านเลยนะ
เออ เออ
ถ้ารำตีสองนี่หลอนเลยนะ <chuckles> ขอบคุณมากน่ารักมากแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าคนเอาไปร้องเยอะแล้วก็น้องๆเอาไปแบบว่าทำดนตรีใหม่เรียบเรียงใหม่อะไรเงี้ยก็เพราะมากๆเลยค่ะใช่
เป็นขวัญใจวัยรุ่น Gen Z ก็ร้องเพลงเราเยอะมาก
ใช่
รู้สึกไงบ้าง?
Gen Z นี่คืออายุเท่าไหร่นะคะ
อ่า
ยี่สิบยี่สิบ
ต่ำกว่ายี่สิบอะประมาณ
ยี่สิบ
ยี่สิบต้น
แสดงว่าพี่ๆนักข่าววันนี้ก็ยี่สิบต้นๆใช่ไหมคะเพราะร้องเพลงแก้บนได้
ๆว้าย <chuckles>
<chuckles>
ขวัญใจเด็กวัยรุ่น
ใช่ใช่ค่ะใช่
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆไหมครับพี่กันต่อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ให้เพลงสามเพลงนี้อยู่ในใจของทุกคนแล้วก็อยากจะบอกว่าเอ่อมันเกินคาดในชีวิตของก้านตองแล้วที่ที่เหลือคือกำไรชีวิตแล้วก็อยากจะร้องเพลงเพราะๆให้กับแฟนๆนะคะได้แบบว่ามีความสุขกับการได้ฟังเพลงของก้านตองด้วยค่ะ
เค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆค่ะก้มมากไม่ได้ชฎามันโงก
สวัสดีค่ะ
เพราะไทย